I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out.
สวัสดีขอยพี่น้องตังหลาย <laughs> กะว่าจะไม่ทำคลิปแล้วนะคะ แต่ก็มีเจ้าของเขามาแบบซื้อเค้กอะไรมาจะทำไก่เลี้ยงก็เลยแบบเจ้าของงานไม่ไม่เลี้ยงนะคะ คือเจ้าของเขาเลี้ยง <laughs> ก็เลยมาทำคลิปเลยนะคะ วันนี้วันคล้ายวันเกิดน้องเหมยนะคะ วันที่สิบสี่มกราเนาะก็ครบเลขสามแล้วนะคะ ก็ อ่ามามาถ่ายก็ อืม เลขสามแล้ว มาถ่ายก็ เย็นเลยนะคะ เพราะว่าตอนแรกกะว่าจะไม่ทำอะไรแล้ว จะไม่ทำคลิปแล้วก็เลยแบบนี่เจ้าของเขาจัดการเค้กให้เรียบร้อยก็เลยแบบ มาเปิดนิดนึงก็มาเปิดนิดนึงนะคะนี่ เค้กอันนี้เค้กของน้องเหมยเจ้าของเขาซื้อมาให้นะคะ เจ้าของเขาไปเอามา สั่งน่าจะสั่งสั่งไว้แน่นอนนะคะนี่ก็เลยแบบเออถ่ายก็ถ่ายเถอะนะคะ ก็เลยแบบมาให้ดูนะคะ แล้วก็ เอ่อทำเจ้าของงานวันเกิดไม่ไม่ได้ทำเลี้ยงนะคะ <laughs> เจ้าของเขาจัดการให้ ทำไก่อีกแล้วนะไก่หมักเบียร์อีกแล้วนะคะ มีเสาไตหลงด้วยนะคะ <laughs> ถ่ายข้างหลัง ไก่นะคะ ไม่รู้ว่า นี่ อันนี้เครื่องปรุงไก่ไม่รู้ว่าซื้อมากี่ตัวนะคะ น่าจะสองตัวแน่นอนนะคะ โอ้ น่าจะสองตัวนะคะ เออเยอะมากค่ะ ขอบคุณเจ้าหอมด้วยนะคะ เดี๋ยวค่อยขอบคุณนะคะ เดี๋ยวก่อน
จะเมา
เดี๋ยวก่อน นี่นะคะ ก็ลงมือแล้วนะคะ คนทำก็เจ๊หอมนั่นนะคะ คนซื้อก็เจ๊หอมนั่น
มือก็พอนะคะ
นี่นะคะ ดูสาวๆไป <laughs> คือคนไปเอาไก่ด้วยก็คือ ใจคำนะคะ โอ้โห เครื่องแน่นค่ะ เครื่องแน่น รออีกสักครู่ก็จะได้กินแล้วนะคะ ตอนนี้ผัด เครื่อง เครื่องเทศอยู่นะคะ ไก่ไก่ เอ่อเมื่อไก่สุกเอาไก่จ้อมเลยของโตเนาะ สองตัวนะคะ <laughs> นี่นะคะ พี่เคยเขาจัดไว้ให้นะคะ โอ้โห กินไก่กันแค่นี้แล้วก็ปลาเผา เมื่อกี้ออกไปซื้อปลาเผานะคะ โอ้โห กันกินกันแค่นี้กินกันที่บ้านเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ ของกินก็มีไก่หมักเบียร์ปลาเผา ผักคั่ว แล้วก็ยำผักถั่วน้อยพลาดไม่ได้นะคะ คือยำผักถั่วน้อยนั่นเองนะคะ มาค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ อันนี้ฝีมือเจ๊หอมกับฝีมือพี่เขานะคะคือ อร่อยไหมคะ แม่ก็มานะคะค่ะ กินด้วยกันนะคะ วันนี้เจ้าภาพคือเจ๊หอม <laughs> เจ้าภาพคือ
เทียมเกิมเทียมนะ เทียมมา
<laughs>
เยี่ยม อิ่มหมูแต่ก็
เออเห็นน้องเออะ
เขาสวยอยู่สวยอยู่อะ
เขาจุดๆเลยนะ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่สวยอยู่
เหมยมีเลยนะ นะ
นี่นี่
ถ่ายรูปแม่ถ่ายรูปเข้ากล้อง เข้ากล้องขึ้นนะ
มากเขาอะ
โอ้ยยังฉันกล่องเลยลบแม่
เอา
เป็นทางแม่
เอ็นมาใช้กล่องซึ้งปิ้งอยู่นะ
หนางามเลยว่ะ
งามเนาะ
พ่อพ่อพ่ออีเมมพ่ออีเมมพ่อมันนะ
เออมาขายเลยอ่ะ
พ่อพ่อไทยก็ไทยไทยบ้านเฮาแหละ
ให้ชิงชิงอ่ะมาขายอ่ะ
เออพ่อไทยก็ หมดเกลี้ยงค่ะ อร่อยไม่อร่อยนะคะ หมดจริง ๆนะคะนี่ นี่ ของกินน้องเอง
ไปเจ้าเมื่อ
ของกินน้องเองกินคนเดียวนะคะ กินคนเดียว อะไรนะพ่อกอของ เอ้ยน้องเอ เดี๋ยวติ๊กขอบมือมันอ่ะว้าวนี่นะ กินคนเดียวหม้อขนาดนี้นะหม้อขนาดนี้นะ
สุกแล้ว
เดี๋ยวนะ คนผอมกินประมาณนี้ กินแล้ว ไม่กินแล้วเขามีของกินแล้ว
นะคะวันเกิดเจ้าเหมยนะคะ แบบเออสะพายวันเกิดนางอ่ะแล้วก็แบบแกล้งว่าเอ้ยฉันไม่รู้วันนี้เป็นวันเกิดนางอะไรเงี้ยโอ้ยน่ารักมากเลยเห็นไหมเห็นไหม เอออะไรอย่างงี้วันสะพายสะพาย เทียนนะคะ ปักเทียน ดูดูดูเราปักเทียนอยู่ ตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ๊ย
จะเล็กนิดนึงอ่ะคือแบบข้างในมันมีกล่องอ่ะมันมีกล่องของขวัญน่ะมันมีกล่องของขวัญไงแล้วก็คือแบบมันปักลงข้างล่างไม่ได้โอ้ยมันเป็นประมาณนี้แล้ว
มีกล่องตัง
โอ้ยไม่เป็นไรใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
อ่ะ
ค่ะนี่นะคะเราจะลงไปเซอร์ไพรส์นางแล้วอุ้ยพี่สมชายอย่าลืมเก็บขยะไปด้วย
ใครจะ พี่จับ
พี่พี่เก็บขยะไปก่อนเก็บขยะไป
อ้าวอันนี้ เดี๋ยวค่อยมา
เอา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 หมวกหมวกหมวกอะไรพวกนี้เอาไป
เดี๋ยวค่อยมา อ่า
ไปลงลงไปก่อนเลยเดี๋ยวเพิ่มมาดิ
ไปไปไป
มันจะดับแล้ว
เดินค่อยๆค่อยๆ
อุ้ย
อ๋อ
มามาจุดข้างล่างมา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  มามา
ระวังระวังระวัง ไปไป Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
มานี่มานี่มามามาโอ้มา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 
อ่ะจุดเทียนได้
จุดจุดจุดเทียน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 อยู่ไหน
อยู่ข้างในเออหมวก
เออเทียนเทียนเทียนมามามา
ได้ยินเสียงเด็กวิ่งออกมา โอ้ยเต็งตกไปแล้วนี่เทียนมันไม่โอเค
นี่ครับมัน
ตกไปแล้วอ่ะ
Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Oh, oh. Happy birthday to you. Oh, oh. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, oh. Happy birthday, happy birthday. Oh, oh. Happy birthday to you. Oh, oh. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, oh. อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย อ่ะดาวกองด้วย ดึงก่อนดึงก่อน เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวก่อนสิ
นี่นี่มามายืนตรงนี้สิมายืนตรงนี้จ้า เสียไฟไหลนะเสียไฟไหลน่ะ
เออ ไปอยู่ทางโน้น
ทางนี้ดิมาเลยเฮ้ยครอบครัวให้ครอบครัวเข้ามาอยู่มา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 เรามาอยู่สองคนมานี่มา ถ่ายรูป
นี่
ได้ไง
ไหนไหนดูกล้องฉันมา
ไม่เป็นไรถ่ายก่อน
อันนี้วิดีโอ
โอ้ยไม่เห็นเลย
เห็นอยู่ อันนี้ลูก
เอ้ยสุดท้ายสุดท้ายไม่ได้
อ่า ไฟมาแล้ว
ยิ้มหน่อยสวยๆเดี๋ยวนะ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยววิดีโอก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งตัด อย่าเพิ่งตัด อันนี้ ดึงก่อน ดึงก่อน
ดึงอะไร
ดึงก่อน
ดึงเลย ดึงเลย
ดึงดึงดึงก่อน ดึงก่อน
ดึงเลยดึงถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ดึงแล้ว
เอาเลย ได้ได้ได้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
มันไม่ไปแล้ว
ใส่แน่นเกินหรือเปล่า
ตังเยอะไปเปล่า
แน่นเกิน ดึงดึงไป โอ้ยเค้กเละหมดแล้ว
มันไม่ได้ มันดึงไปดึงแล้วเอ๊ะตายแล้ว
มันดันอย่างนี้แหละอีติ๊กอย่างนี้แหละเออ ไม่ได้ไม่ใช่แอตติ๊กอย่างนี้นะมันไม่ได้มันติดตรงเนี้ย โอ้ยาแน่
โอ้
ไปแค่ยี่สิบบาท
เค้กเละหมดแล้ว
เล่นหมดแล้ว
ไม่เป็นไร เรามีเค้กสองก้อน
เดี๋ยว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 ลงมาเอากันให้เดี๋ยวเอาสียังต้องใส่สีชมพู
เอาเอาก่อนเลย
มันไม่ได้
ไม่ได้
มือมือมือ
ไม่ได้
เออเจ๊ต้องเอาจะมีแก้ว เจ๊มาเลย เออมามา
เป็นไรมันเกลียดนี่เนี่ย
เออมันอะไรวะเจ๊
เอาหัวเลยกี
เอาเลยไม่เราเค้กอีแต่แก้ปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้เค้กอีเหลือแก้ เออปล่อยเค้กเกี่ยวอะไรที่รายงานก่อนใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนะ
หมดเลยหมดเลย
หมดเลย
อดเลยนะคะ คือแบบตอนแรกตอนแรกว่าจะแบบเออสะพายนางสะพายนางตอนท้ายตังไม่ออกตังไม่ออกเออ ได้แค่นี้นะคะ ตังไม่ออกมาให้นะคะ ได้แค่ยี่สิบบาทค่ะ
เอาแค่นี้พอค่ะไปซื้อขนม
ได้แค่ยี่สิบบาทนะคะ
พอแล้วพอแล้วยี่สิบบาท
ใช่มันนึกไม่ออกอ่ะโอ้เสียดายมากเค้กเละไปเลยอ่ะ โอ้เทียนออกเทียนออกอ๋อปัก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  ดูเค้กดูเค้กโอ้โหเละอะดูดูดู ดูเค้ก โอ้ยดู เค้กโอ้โห ดูตังค์
แทนที่จะ
นะคะดูค่ะ ออกมาแล้วแกะกล่อง
มันคอยไม่ได้มันเละ
ใช่ นะคะคนกินเค้กนะคะ มีสาวใจหลงด้วยนะคะ
ก้อนนึงอร่อยไม่อร่อยไม่รู้หมดไปแล้วก้อนนึง
หนูก็หมดไปแล้ว หนูก็หมดไปแล้ว สะพ้ายเป็นไงบ้าง คือคือเราตอแหลนะเราบอกว่าเราไม่รู้ไม่ชี้อะไรอย่างเงี้ย คือเราตอแหลมาก
นะ กิ่ง ไม่ตอนตอนกลับมาบอกว่ากิ่งไม่รู้เลยไม่รู้เรื่องเลย กิ่งสบายนะคะแล้วก็ ตอนเอ่อทำเป็นไม่สนใจอะทำเป็นไม่รู้เรื่องไม่ไม่ไม่อะไรเลย ไม่รู้เลยไม่รู้เลย
ไม่รู้เรื่องจริงๆแหละตอนแรก
แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี <laughs> เจ้าภาพวันนี้ไม่ได้ออกตังค์ <laughs> เจ้านะคะซื้อเค้กด้วยแล้วก็ทำไก่ ซื้อปลาอะไรนะคะ หอมเป็นคนซื้อให้นะคะ ไม่ได้ เอ่อคิดว่าตอนแรกตื่นมาก็คิดว่าแบบว่า เออดูหน้าเฟซทำไมโหอ๋อวันนี้วันที่สิบสี่แล้วเหรอ ก็คิดว่าตื่นมาแล้วเห็นหน้าเฟซรัวๆว่ามีแต่คน happy birthday แล้วก็เลยแบบว่า โอ๊ย วันนี้วันที่สิบสี่แล้วเหรออย่างเงี้ยคือ ก่อนนอนอีกวันนึงที่ยังไม่ไม่ไม่เอ่อยังลืมไปแล้ว ว่าวันที่สิบสี่จะถึงวันเกิดตัวเอง ตื่นเช้ามาถึงจะรู้นะคะ แล้วก็เลยแบบทุกบ้านเอ่อมันมาบ้านนี้ก็เขาเงียบกันหมดเลยก็ว่าเออคิดว่าทุกปีก็ไม่จัดอยู่แล้วจัดนานแล้วก็เลยแบบไม่จัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เจ้าของบอกว่าซื้อเค้กให้แล้วก็ทำไก่ทำอะไรให้อย่างนี้นะคะ ปีนี้ก็มีความสุขมากนะคะ แล้วก็โห
ใช่อืม
กิ่งนี่ตัวดีเลยนะตัวดีเลย
ตัวดีเลยนะเราตอแหลเก่งอะคือแบบ
ตัวดีเลย
เอ้ย กลับมาจากท่ารถแล้วก็นางนางก็แบบเอ้ยทุกคนก็ถามไปวันนี้วันเกิด
ไม่รู้อะไรเลย
คือกลับมาแล้วเห็นเค้กนะแต่ไม่รู้ของใครก็คือแบบงงว่าของใครวะอะไรเงี้ยคิดอยู่คิดอยู่สักพักหนึ่ง
ของใครของใครมันเกิดใครวะเอ๊ะ
เออวันเกิดใครวะอะไรเงี้ยของเค้กของใครอะอะไรเงี้ย
ทำเป็นไม่รู้ทำเป็นไม่รู้เหรอ แสบนะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ
<laughs>
ก็วันนี้ผู้ใหญ่ทั้งหลายนะคะ ทุกคนเลยนะ ขอบคุณทุกๆคนนะ ก็วันนี้ครบเลขสามแล้วนะคะ
อุ้ยเลขสามแล้วตาตาย
เลขสามแล้วค่ะ ก็กินอิ่มมาก อิ่มท้องอิ่มบุญเอออิ่มใจด้วย <laughs> อิ่มใจด้วยนะคะ ก็ขอให้พี่ๆมีความสุข เหมือนน้องเหมยมีความสุขนะคะ ก็ขอบคุณมากๆน้องกิ่งเจ๊หอมโอ้โหขอบคุณมากๆเลย ทุกคนเลยนะคะ อ่า
<laughs> ยิ้มยิ้ม
ก็มีความสุขมากเลย
ยิ้มแบบอืมไม่รู้จะพูดยังไงละยิ้มแบบโหมีความสุขเกิน
โอ้ยตอนนี้เจ็บแล้วเจ็บกรามแล้ว <laughs> อ่าไปแล้วนะคะ
<laughs> บ๊ายบาย